อินเดียไม่เอา EV จีน แม้จะลงทุนถึง สามหมื่น ล้าน แต่กลับอ้าแขนรับ Tesla และดัน Tata สู้แทน เอ้าไงเป็นอย่างนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย พบกันอีกเช่นเคยนะกับข่าวรอบโลก EV Daily EV News นะครับพบกับผมเวลคนเดิมนะฮะเรามาพูดถึงค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อันดับ สอง ของโลกนะฮะอย่าง BYD หรือ Build Your Dream นะครับซึ่งบอกว่าโอ้โหทำรถไฟฟ้าออกมาหลาก segment หลากรุ่นนะฮะอย่างในเมืองไทยก็มีรุ่น Atto ทรี แล้วก็ Dolphin ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับซึ่งหลายคนก็ให้ความสนใจนะทาง BYD เองก็มีแผนที่จะขยายไปตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ประเทศอินเดียนะครับล่าสุดนะเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างที่คนไลก็เห็นข่าวกันอยู่ว่าทางอินเดียก็ปฏิเสธแบบไม่แยแสนะฮะไม่ให้ทาง BYD เข้าไปลงทุนนะถึงแม้จะมีการเสนอการลงทุนนะครับตั้งโรงงานผลิตรถไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลงทุนถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็หวั่นว่าเฮ้ยอยู่ๆค่ายจีนเนี่ยจะเข้าไปทำอะไรถึงแม้วันนี้ตลาดรถไฟฟ้าอินเดียก็ยังใหม่นะครับยังเติบโตได้อีกเยอะนะเพราะประชากรเขาเยอะใช่ไหมเขาก็บอกเฮ้ยไม่เอาค่ายรถจีนนะครับซึ่งทาง BYD เขาบอกว่าเขาจะมีการไป co กับบริษัทที่อยู่ในท้องถิ่นอย่าง Mega Engineering and Infrastructure นะครับว่าถ้าเกิด co กันแล้วผลิตในประเทศเนี่ยทางบริษัท local เขาก็จะได้เรียนรู้โน้ตฮาวในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งวันนี้อินเดียก็โฟกัสในการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอยู่นะฮะโดยตั้งเป้าว่าถ้ามาตั้งโรงงานเนี่ยจะผลิตได้ได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คันต่อปีนะครับทุกรุ่นเลยแต่ทางอินเดียก็ไม่เอานะครับซึ่งในรายงานนะฮะทางกรมกระทรวงส่งเสริมการลงทุนและการค้าภายในประเทศของอินเดียได้ปรึกษากับหน่วยงานอื่นๆนะของภาครัฐนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยจากที่ทาง BYD ได้ยื่นข้อเสนอมานะครับเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่เอาเพราะเรื่องของความมั่นคงประเทศหลายคนคงงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับความมั่นคงประเทศนะแค่รถไฟฟ้าจะไปตั้งโรงงานนะในเมื่อวันนี้รถไฟฟ้าคุณก็ยังเล็กนะคุณก็ต้องเรียนรู้โน้ตฮาวจากคนอื่นหรือเปล่าเขาบอกว่าเนี่ยมีความวิตกความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับระหว่างการลงทุนบริษัทจีนในอินเดียนะครับเหตุผลที่สำคัญเลยนะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งวงในเผยว่ามีกฎระเบียบบางอย่างที่ไม่สามารถเอื้ออำนวยให้อนุมัติการลงทุนดังกล่าวนี้ได้อย่างที่เรารู้กันว่ารถยนต์ไฟฟ้านะมันไม่ใช่รถที่ใช้มอเตอร์แบตเตอรี่นะครับมันมีเรื่องของ Data การเก็บข้อมูลนะซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะอย่าง Tesla เองเนี่ยนะบางพื้นที่ก็เก็บข้อมูลไม่ได้นะครับซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีการเก็บข้อมูลนะไอ้เรื่องข้อมูลนี่แหละมันอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่อินเดียกังวลนะครับและอย่าง BYD เป็นค่ายแรกนะที่เข้าไป อินเดียหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะมีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะอย่าง Great Wall Motor นะครับมีแผนที่จะพยายามเข้าไปลงทุนตั้งโรงงานเช่นกันเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับเช่นกันนะก็ทำให้สถานการณ์นะการปฏิเสธนะโดยเฉพาะเรื่องของค่ายรถ EV จากจีนอย่าง BYD Great Wall Motor นะครับก็สร้างความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลอินเดียและก็รัฐบาลจีนเช่นกัน อย่างที่เรารู้กันว่าค่ายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนส่วนใหญ่นะรัฐบาลถือหุ้นอยู่แล้วนะครับจะมากจะน้อยขึ้นอยู่ตามสัดส่วนของแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์นี่เองนะฮะดังนั้นนะครับทาง BYD ก็มองว่าอ่ะไม่ลงทุนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ยังไง BYD ก็ยังคงรุกที่จะไปทำตลาดรถไฟฟ้าที่อินเดียอยู่ดีนะครับโดยการประกอบแบบ เอส เค ดี นะประกอบบางรายการนะอย่างเจ้าตัวรุ่น Atto ทรี และ อี ซิก นะครับก่อนที่จะเตรียมจำหน่ายตัว Seal ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้ นอกเหนือจากปัญหาความมั่นคงในที่ทางรัฐบาลอินเดียตอบกลับไปทางค่ายรถ EV แล้วว่าไม่เอานะครับจริงๆแล้วระหว่างจีนกับอินเดียก็ยังมีข้อพิพาทนะครับเพราะว่าประเทศอยู่ติดกันนะครับทางอินเดียก็มีเคยสร้างถนนนะฮะก็คือถนนที่ติดอยู่กับเส้นขอบชายแดนนะครับซึ่งพอมันมีถนนเข้าไปนะแน่นอนความเจริญเข้าไปนะคนก็จะไปตั้งอยู่ที่สองฝั่งถนนนะครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันติดกับประเทศจีนนะฮะทางจีนก็กลัวว่าคนจะไปตั้งสิ่งปลูกสร้างนะแล้วมันจะเข้าไปรุกพื้นที่ประเทศของเขาและอาจจะมีปัญหาเรื่องของทางการทหารได้นะครับก็เลยทำให้ข้อตกลงข้อพิพาทเรื่องนี้ยังเคลียร์กันไม่จบนะก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้จีนกับอินเดียก็ยังมีความตึงเครียดกันอยู่นี่เองนะครับทีนี้นะฮะก็จะเห็นว่าพออินเดียไม่เอา EV จีนแล้วนะฮะและอยากจะให้ EV ในประเทศอินเดียเติบโตนะฮะจากหน้ามือเป็นหลังมือนะฮะหันไปดิวกับ Tesla นะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะว่าโอ้โหอินเดียนี่อยากให้ Tesla มาเปิดในประเทศมากๆเลยนะครับมีการพบปะกับอีลอนหลายครั้งแล้วนะซึ่งอีลอนเองนะครับอีลอนมัสเองก็อยากจะมี Tesla นะตั้งโรงงานในอินเดียนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนหากใครจำได้นะครับแต่ก็มีการพับแผนไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอีลอนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเอารถจากทางฝั่งจีนเข้ามาก่อนนะครับในช่วงรองตลาดก่อนที่จะผลิตจริงนะครับแต่อินเดียบอกว่าถ้าเอาเข้ามา you ก็ต้องเสียภาษีนะครับตามมาตรฐานพื้นฐานเลยลดได้นิดหน่อยนะครับซึ่งอีลอนบอกว่าเฮ้ยขอโควต้าพิเศษนะลองตลาดก่อนก็ไม่ได้นะครับก็ทำให้โปรเจกต์ที่จะเริ่ม pilot ขายทำตลาดในเทสลาในประเทศอินเดียก็เลยพับไปนะฮะแต่ตอนนี้นะครับก็มีเหตุผลใหม่นะที่ทางอีลอนเนี่ยจะต้องมาอาศัยตั้งโรงงานในอินเดียแล้วนั่นก็เพราะว่าปัญหาเรื่องการกีดกันระหว่างสหรัฐกับจีนนี่เองนะครับอย่างที่เรารู้กันว่า Tesla มีการตั้งโรงงานผลิตรถไฟฟ้าที่ Gigafactory เซี่ยงไฮ้หรือที่จีนนะครับหากผลิตที่จีนและส่งไปสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่ายากนะครับมันมีการกีดกันนะหรือประเทศที่เป็นคู่ค้าของเครือสหรัฐทั้งหมดนะครับถ้ามาตั้งที่อินเดียพอวันนี้อินเดียนะดูจะเบนมาทางอเมริกาทางสหรัฐเนี่ยก็กลายเป็นว่าการที่มาตั้งที่อินเดียเนี่ยจะสร้างผลประโยชน์ที่ดีกว่านะครับสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าโดยเฉพาะดีลพันธมิตรทางฝั่งประเทศที่เป็นทางสหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นนะครับทาง Tesla ก็มีแผนนะฮะก็มีการคุยกับทางนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียนะว่าจะลงทุนนะครับทำโรงงานผลิตรถไฟฟ้าโซล่าแล้วก็แบตเตอรี่นะเก็บกักพลังงานนะหรือเจ้าตัว Tesla Powerwall นะฮะทาง นายกรัฐมนตรีของอินเดียนะก็คาดหวังว่าการมาลงทุนของ Tesla เนี่ยมันจะทำให้นะประเทศเขาได้องค์ความรู้นะเพราะอย่างที่รู้กันว่าอินเดียเองนะครับเขาก็มีความเก่งในเรื่องของ ไอ ที แล้วก็ซอฟต์แวร์นะหลายคนที่เป็นบุคลากรของ Tesla ในเรื่องของทีม เอ ไอ เนี่ยก็มาจากอินเดียนะครับเขาก็หวังว่าการที่มาตั้งเนี่ยประเทศอินเดียเขาจะได้เรียนรู้โน้ตฮาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Starlink SpaceX เอ ไอ Robot ทั้งหลายที่ Tesla จะทำทั้งหมดนะครับซึ่ง Tesla เป็น Open Source เปิดอยู่แล้วนะครับดังนั้นนะครับนี่ก็คือเหตุผลนะที่ต่างคนต่างได้ทางอินเดียก็ได้ทาง Tesla ก็ได้นะผลิตรถไปขายทางฝั่งอเมริกาได้ก็มีโอกาสที่ Tesla จะ comeback มาตั้งโรงงานที่อินเดียอีกครั้งหนึ่ง มาถึงตรงนี้นะครับหลายคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ยประเทศอินเดียมันมีอะไรดีนะทำไมค่ายรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆค่ายเนี่ยถึงอยากไปลงทุนตั้งโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอินเดียกันนะครับต้องบอกว่าอินเดียนะฮะมีข้อดีหลายอย่างแล้วเขาบอกว่าเป็นประเทศที่หลายคนจับตาว่าในยุคต่อไปอินเดียจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้อาจจะกลายเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับปัจจัยแรกนะฮะก็คือเรื่องของค่าแรงนะครับอินเดียนะฮะมีค่าแรงขั้นต่ำนะครับต้องบอกว่าต่ำที่สุดเป็นอันดับสามของโลกเลยก็ว่าได้นะครับคนอินเดียเก่งนะครับแล้วก็ค่าแรงถูกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ค่าแรงนะหากเทียบเป็นเงินนะอยู่ที่ประมาณเดือนละ แปดพัน บาทนะครับขณะที่ไทยนะครับอยู่ที่อันดับ สิบสี่ ของโลกนะเงินเดือนนะค่าแรงขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยเนาะอย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแร่ลิเธียมนี่เองนะครับที่หลายคนก็รู้ว่ามันเป็นแร่ rare earth นะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่นะแร่ลิเธียมนะครับมีการค้นพบนะช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับบอกว่าใต้เชิงเขาหิมาลัยนะครับมีการค้นพบนะแหล่งแร่ลิเธียมนะประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านเมตริกตันนะครับซึ่งเราบอกว่าเป็นปริมาณที่ใหญ่นะครับมากเป็นอันดับ หก ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจะเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศตอบสนองนะครับทั้งตลาดในประเทศต่างประเทศได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นแร่ลิเธียมนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ออสเตรเลียและชิลีเลยอย่างที่สามนะครับเรื่องของภาษีนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมการประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศนะครับทางรัฐบาลอินเดียนะได้มีการลดภาษีนะครับส่งเสริมนะเรื่องการนำเข้าชิ้นส่วนสินค้าประกอบยานพาหนะ EV นะจาก สิบ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากเดิมนะก็คือเขาต้องรักษาไว้นะก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อป้องกันให้อุตสาหกรรมการผลิตรถในประเทศยังอยู่ได้เนาะดังนั้นนะครับก็เลยก็เลยมีการส่งเสริมลดภาษีลงมานะครับแล้วก็มีการนำเข้าแบตเตอรี่นะครับโดยการกำหนดภาษีนำเข้าแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ร้อยละห้าเท่านั้น เราดูตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอินเดียกันบ้างว่าทำไมหลายๆค่ายถึงอยากเข้าไปทำตลาดในประเทศอินเดียกันนักนะครับถ้าพูดถึงตลาดรถยนต์อินเดียนะอินเดียนิยมใช้รถที่เป็นรถยนต์ขนาดเล็กนะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารส่วนบุคคลหรือรถเชิงพาณิชย์นะครับซึ่งเราบอกว่ามียอดเติบโตขึ้นทุกปีนะจากข้อมูลนะของ Canalys นะครับรถยนต์ขนาดเล็กนะครับได้มีการจดทะเบียนนะซื้อไปทั้งหมดสองล้านคันนะตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ถึงกลางปีนี้ สองพันยี่สิบสามนะครับซึ่งเทียบกับปีก่อนนะในช่วงเวลาเดียวกันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านคันนะครับในสองล้านคันนี้นะเขาบอกว่าถ้าเทียบสัดส่วนที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะจะมีอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน คันหรือเทียบอยู่ที่สัดส่วนอยู่ประมาณ สอง องจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายังเล็กนะแต่และยังเติบโตได้อีกมากนะครับทีนี้เรามาดูว่ารถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อไหนขายดีที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเลยนะกินสัดส่วนมากสุดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือแบรนด์ของ Tata นี่เองนะครับอย่าง Tata เป็นแบรนด์ประจำชาติอินเดียนะอย่างที่เห็นว่า Tata ก็จะเป็น Tata Steel นะครับที่ทำเหล็กนะแล้วก็ Tata ที่เป็นรถยนต์นะครับแถมเคยทำตลาดในบ้านเรานะอย่างเจ้าตัวรถกระบะเชิงพาณิชย์ที่เป็นก๊าซ ซี เอ็น จี แล้วก็น้ำมันเครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งวันนี้ Tata ออกไปแล้วนะเดี๋ยวเห็นว่าจะกลับมาทำตลาดในประเทศไทยอีกเนาะซึ่ง Tata นะครับก็มีการทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะครับขายดีนะสัดส่วน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับกับเจ้าตัวรุ่นนะ Tiago นะครับ EV นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับซึ่งวันนี้นะต้องยอมรับว่ารถยนต์ไฟฟ้าของที่ขายอยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนมีตังค์ที่ซื้อเนาะเพราะว่าพอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนนะเทคโนโลยีนะครับจำนวนยังผลิตได้น้อยเนี่ยราคาก็ยังแพงกว่ารถน้ำมันอยู่เนาะทีนี้มาดูอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองก็จะเป็นของค่าย เอ็ม จี นะครับถือสัดส่วนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสามนะก็จะเป็นแบรนด์ของอินเดียเช่นกันชื่อ Mahindra นะครับอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันดับที่สี่นะฮะก็คือ BYD นะที่เพิ่งทำการส่งมอบเจ้าตัวรุ่น Atto ทรี เข้าไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะก็กินสัดส่วนในตลาดไปถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทาง BYD นะก็มีแผนว่าเอ้ยจะขยายให้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับโดยที่กะว่าเฮ้ยจะมาตั้งโรงงานเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะแล้วก็ทำรถหลายๆรุ่นออกมาทำตลาดนะแต่ก็กลายเป็นว่าท่ามกลางเรื่องความขัดแย้งเรื่องของข้อตกลงที่เสนอไปถูกปฏิเสธไปนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอาจจะต้องเอา part มาประกอบนะทำตลาดในประเทศอินเดียไปพลางๆก่อน ก็สรุปนะครับการที่อินเดียไม่เอา EV จากจีนนะฮะอย่างที่หลายคนก็รู้ว่า EV จีนเนี่ยนะเป็นอันดับต้นๆผู้นำรถไฟฟ้าของโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็เพราะว่าอินเดียกังวลเรื่องของอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของ Data นะครับความมั่นคงประเทศนะเพราะรถไฟฟ้านะมันไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวนะมันยังมีการเก็บข้อมูลนะเพราะมันเป็น ไอ โอ ที ชิ้นหนึ่งหรือสมาร์ทโฟนที่วิ่งได้นะครับเขาก็เลยกังวลเรื่องของ Data อันที่สองนะครับก็คือเรื่องของแร่นะครับอย่างแร่ลิเธียมนะครับอินเดียมีแร่ลิเธียมของตัวเองนะครับการที่ค่ายรถไฟฟ้ามาตั้งโรงงานแน่นอนก็ต้องมาใช้ทรัพยากรนะครับอย่างแร่ที่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่อย่างลิเธียมยังไงก็หนีไม่พ้นที่จะต้องใช้อยู่แล้วอย่างที่สามนะครับก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศนะก็จะเห็นว่าวันนี้นะสัดส่วนนะครับเจ้าใหญ่นะครับที่ขายอยู่ก็จะเป็นแบรนด์ Tata นะครับทางอินเดียก็อยากปกป้องอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าของประเทศนะอย่างแบรนด์ Tata เอาไว้นะครับไม่อยากให้จีนเข้ามากินสัดส่วนเยอะนะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แตกต่างนะเพราะบ้านเราเองนะบ้านเราก็ไม่ได้มีแบรนด์ประจำชาตินะถ้าเป็นรถส่วนบุคคลที่เป็นไฟฟ้ายังไม่มีนะแต่ถ้ารถเชิงพาณิชย์มีแล้วนะครับดังนั้นก็คือความแตกต่างนะเพราะบ้านเรายังได้สิทธิประโยชน์เรื่องของภาษี เอฟ ที เอ นะ เอ เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับจีนนะนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้มีเงินส่งเสริมมันก็ทำให้ค่ายจีนเข้ามาลงทุนสร้างงานกลายเป็นว่าบ้านเราเน้นเป็นฐานผลิตมากกว่านะครับซึ่งอย่างอินเดียก็จะเน้นเรื่องของการดันแบรนด์ Tata นะครับให้เป็นเจ้าตลาดของ EV อยู่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะมาถึงตรงนี้นะว่าเอ้ยการที่อินเดียนะครับไม่เอา EV จากจีนนะมาดัน Tesla แล้วก็ Tata แทนนะครับ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ารถไฟฟ้านะมันไม่ใช่รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวนะ มันคือโอกาสของอุตสาหกรรมที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในอนาคตข้างหน้า และมันคือการส่งต่ออากาศที่ดีรุ่นยันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้ ไว้มีเรื่องราวอัปเดตนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ